กินได้จ้ะปีนี้มีอยู่สิบหน่วยจ้ะ ทุกปีกับเพิ่นก็สิดกกว่านี้หวานเปรี้ยว อ่าวัยรุ่นอาจสิชอบจ้ะ เพิ่นหวานจี๊ดๆจ้ะ หวานอมอันนี้ก็มีอยู่หลายพันธุ์จ้ะ กระจังพันธุ์พันธุ์นี่ก็ <laughs> พันธุ์นี่จ้ะ พันธุ์เขียวๆนี่ อ่าเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงเนาะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยใส่พันธุ์นี่จ้ะแซ่บหลายจ้ะปีนี้มีอยู่สิบหน่วยจ้า อ่า แล้วก็มีบักม่วงอีกพันหนึ่งจ้ะ มีบักม่วงอีกพันหนึ่ง รู้สึกว่าสิ เปรี้ยวน้ำจ้ะหวานเปรี้ยวๆจ้ะ บ่ดกปีนี้จ้ะว่าลั่นบ่ดก อ่าแต่ละอันนี่ก็รสชาติต่างกันจ้า อ้าวคลิปบักม่วงเอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะเพื่อนหวาน หวาน บอกได้คำเดียวว่าหวานจ้ะแต่พันธุ์สีทองเพิ่นสิสู้ตัวนี้บ่ได้จ้ะ อ่าปีนี้ของยายดีก็บ่ดกจ้ะพันธุ์นี้ก็ได้บ่ดก บ่ดก พันธุ์สีเขียวๆสีทองเพิ่นสิสีเพิ่นสวยงามแต่ว่ารสชาติเพิ่นสิแพ้ตัวนี้จ้ะ รสชาติตัวนี้สิ นุ่มนวลกว่าแซ่บกว่าจ้ะเพิ่นบ่ดกปีนี้จ้ะว่าลั่นบ่ดก อ่าแต่ละอันนี่ก็รสชาติต่างกันจ้า อ้าวคลิปบักม่วงเอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะพอกินได้จ้ะรสชาติเพิ่นพอกินได้จ้ะรสชาติเพิ่น พอกินได้จ้ะปีนี้มีอยู่สิบหน่วยจ้ะ ทุกปีกับเพิ่นก็สิดกกว่านี้จ้ะหวาน หวานอย่าบอกใครเชียว <laughs> หวานอย่าบอกใคร เป็นสีเขียวๆจ้ะพันธุ์นี่สีเขียว เขียวซ้ำพอกินได้จ้ะรสชาติเพิ่นพอกินได้จ้ะรสชาติเพิ่น พอกินได้จ้ะปีนี้มีอยู่สิบหน่วยจ้ะ ทุกปีกับเพิ่นก็สิดกกว่านี้สีทองเพิ่นสิสีเพิ่นสวยงามแต่ว่ารสชาติเพิ่นสิแพ้ตัวนี้จ้ะ รสชาติตัวนี้สิ นุ่มนวลกว่าแซ่บกว่าจ้ะเพิ่นสีทองเพิ่นสิสีเพิ่นสวยงามแต่ว่ารสชาติเพิ่นสิแพ้ตัวนี้จ้ะ รสชาติตัวนี้สิ นุ่มนวลกว่าแซ่บกว่าจ้ะเพิ่น เอ้ยมื้อนี้ก็สิเอาบักม่วงมาโซ่พี่น้องอีกก่อน บักม่วงงวดสุดท้ายบ่จักดอกพี่น้องสิเอามาโซ่พี่น้องสงสัยเป็นงวดสุดท้ายอยู่ เพิ่นเป็นบ่ดกจ้าบักม่วง ต้นนี่ก็เป็นอยู่สิบหน่วยจ้ะเพื่อนๆมีอยู่สิบพันนี่จ้ะ พันเขียวๆนี่ อ่าเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงเนาะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยใส่พันธุ์นี่จ้ะแซ่บหลายนี่กระโบมได้จ้ะเพื่อนๆ แต่เวลาเพิ่นสุกแล้วโอ้ยแซ่บจะนิ่มนวลดีจ้ะ หวาน ที่สุดจ้ะ พันธุ์นี่ก็เป็นลูกใหญ่จ้ะ ลูกใหญ่ ทุกปีเพิ่นสิดกปีนี้มีอยู่ประมาณจ้ะหวาน หวานอย่าบอกใครเชียว <laughs> หวานอย่าบอกใครนี่กระโบมได้จ้ะเพื่อนๆแต่เวลาเพิ่นสุกแล้วโอ้ยแซ่บจะนิ่มนวลดีจ้ะ หวาน ที่สุดจ้ะนี่กระโบมได้จ้ะเพื่อนๆแต่เวลาเพิ่นสุกแล้วโอ้ยแซ่บจะนิ่มนวลดีจ้ะ หวาน ที่สุดจ้ะ คลิปบักม่วง อ่าอาจจะเป็นสุดท้ายแล้วก็ได้คลิปบักม่วงจ้ะ <laughs> เพื่อนๆเบื่อขึ้นยังเนาะคลิปบักม่วงนี่เนาะ เบื่อนี่นี่ก็มีอยู่หลายพันธุ์จ้ะ กระจังพันธุ์พันธุ์นี่ก็ <laughs> นี่ก็โบมได้จ้ะเพื่อนๆแต่เวลาเพิ่นสุกแล้วโอ้ยแซ่บจะนิ่มนวลดีจ้ะ หวาน ที่สุดจ้ะไอ้จ้ะหวาน หวานอย่าบอกใครเชียว <laughs> หวานอย่าบอกใคร รู้สึกว่าสิ เปรี้ยวน้ำจ้ะหวานเปรี้ยวๆจ้ะ หน่วยจ้า เป็นบ่ดกจ้ะมีอยู่สิบหน่วยปีนี่จ้ะ บักม่วงประมาณสิบหน่วยจ้ะเพื่อนๆมีประมาณสิบหน่วยจ้า เอ้ยมื้อนี้ก็สิเอาบักม่วงมาโซ่พี่น้องอีกก่อน บักม่วงงวดสุดท้ายบ่จักดอกพี่น้องสิเอามาโซ่พี่น้องสงสัยเป็นงวดสุดท้ายอยู่หน่วยจ้า เป็นบ่ดกจ้ะมีอยู่สิบหน่วยปีนี่จ้ะ บักม่วงพันธุ์นี่จ้ะ พันธุ์เขียวๆนี่ อ่าเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงเนาะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยใส่พันธุ์นี่จ้ะแซ่บหลายดกปีนี่จ้ะว่าลั่นบ่ดก อ่าแต่ละอันนี่ก็รสชาติต่างกันจ้า อ้าวคลิปบักม่วงเอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะบ่ดกจ้ะพันธุ์นี่ก็ได้บ่ดก บ่ดก พันธุ์สีเขียวๆจ้ะปีนี้มีอยู่สิบหน่วยจ้า อ่า แล้วก็มีบักม่วงอีกพันหนึ่งจ้ะ มีบักม่วงอีกพันหนึ่งบักม่วงก็เป็นบ่ดก อ่าก็จังพันธุ์นี่จ้ะอันนี้ก็ฟ้าลั่นนี่ก็บ่ดกจ้ะกินไปนำคือกันน่ะ อ่าฟ้าลั่นนี่ก็บ่ย่างเนาะแต่ละนี่จ้ะ พันธุ์เขียวๆนี่ อ่าเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงเนาะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยใส่พันธุ์นี่จ้ะแซ่บหลายพันธุ์นี่จ้ะ พันธุ์เขียวๆนี่ อ่าเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงเนาะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยใส่พันธุ์นี่จ้ะแซ่บหลายนี่บ่ดกจ้ะปีนี้ทุกปีเพิ่นสิดกกว่านี้จ้ะ ดกนี่อันหวานแซ่บหวานนัวจ้ะ แต่พันธุ์สุกเขียวๆนี่หวานเชียวจ้ะ เออหวาน แล้วก็คืออีกพันเนี่ย อ่าพันพันนี่มหาชนกนี่ก็ อ่าพันน้ำดอกไม้นี่หวานที่สุดที่พันนี่จ้ะพันสุกเขียวเขียวเขียวนี่จ้ะ ซ้ำนี่กระโบมได้ละจ้ะนี่ อ่าแล้วอีกอีกพันหนึ่งนั่นเป็น เอ้ยมื้อนี้ก็สิเอาบักม่วงมาโซ่พี่น้องอีกก่อน บักม่วงงวดสุดท้ายบ่จักดอกพี่น้องสิเอามาโซ่พี่น้องสงสัยเป็นงวดสุดท้ายอยู่บ่ดกปีนี้จ้ะว่าลั่นบ่ดก อ่าแต่ละอันนี่ก็รสชาติต่างกันจ้า อ้าวคีบบักม่วงเอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะบ่ดกจ้ะพันธุ์นี่ก็ได้บ่ดก บ่ดก พันธุ์สีเขียวๆม่วงก็เป็นบ่ดก อ่าก็จังพันธุ์นี่จ้ะอันนี้ก็ฟ้าลั่นนี่ก็บ่ดกจ้ะกินไปนำคือกันน่ะ อ่าฟ้าลั่นนี่ก็บ่คลิปบักม่วง อ่าอาจจะเป็นสุดท้ายแล้วก็ได้คลิปบักม่วงจ้ะ <laughs> เพื่อนๆเบื่อหรือยังเนาะคลิปบักม่วงนี่เนาะ เบื่อหรือดกปีนี่จ้ะว่าลั่นบ่ดก อ่าแต่ละอันนี่ก็รสชาติต่างกันจ้า อ้าวคลิปบักม่วงเอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะแซ่บหวานนัวจ้า ไอ้ที่พันธุ์สีทองเพิ่นก็สิอัน อ่าบ่บ่อันบ่สู่พันธุ์ม่วงก็เป็นบ่ดก อ่าก็จังพันธุ์นี่จ้ะอันนี้ก็ฟ้าลั่นนี่ก็บ่ดกจ้ะกินไปนำคือกันน่ะ อ่าฟ้าลั่นนี่ก็บ่อันนี้ก็มีอยู่หลายพันธุ์จ้ะ ก็จังพันธุ์พันธุ์นี่ก็ <laughs> แซ่บหวานนัวจ้า ไอ้ที่พันธุ์สีทองเพิ่นก็สิอัน อ่าบ่บ่อันบ่สู่พันธุ์แซ่บหวานนัวจ้า ไอ้ที่พันธุ์สีทองเพิ่นก็สิอัน อ่าบ่บ่อันบ่สู่พันธุ์อ่ามีอยู่บ่หลายจ้ะกินไปนำจ้ะอันนี้ก็แก้วขมิ้นจ้า กินไปนำเบิดไปนำจ้ะแก้วขมิ้นจ้ะเพิ่นเป็นบ่ดกจ้ะปีนี้ดก พันธุ์นี่ก็เป็นลูกใหญ่จ้า ลูกใหญ่ ทุกปีเพิ่นสิดกปีนี้มีอยู่ประมาณสิบหน่วยจ้ะเพื่อนๆมีประมาณสิบหน่วยจ้าหวานเปรี้ยว อ่าวัยรุ่นอาจสิชอบจ้ะ เพิ่นหวานจี๊ดๆจ้ะ หวานโอดกปีนี้จ้ะหวานลั่นบ่ดก อ่าแต่ละอันนี่ก็รสชาติต่างกันจ้า อ้าวคีบบักม่วงเอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามีอยู่บ่หลายจ้ะกินไปนำจ้ะอันนี้ก็แก้วขมิ้นจ้า กินไปนำเบิดไปนำจ้ะแก้วขมิ้นจ้ะเพิ่นเป็นบ่ดกจ้ะปีนี้ดก เอ้ยมื้อนี้ก็สิเอาบักม่วงมาโซ่พี่น้องอีกก่อน บักม่วงงวดสุดท้ายบ่จักดอกพี่น้องสิเอามาโซ่พี่น้องสงสัยเป็นงวดสุดท้ายอยู่พันธุ์นี้จ้ะ พันธุ์เขียวๆนี่ อ่าเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงเนาะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยใส่พันธุ์นี่จะแซ่บหลายนี่กระโบมได้จ้ะเพื่อนๆแต่เวลาเพิ่นสุกแล้วโอ้ยแซ่บจะนิ่มนวลดีจ้ะ หวาน ที่สุดจ้ะเชียวจ้ะ <laughs> เออหวาน แล้วก็คืออีกพันธุ์เนี่ย อ่าพันธุ์พันธุ์นี่มหาชนกนี่ก็ บ่ดกปีนี่จ้ะว่าลั่นบ่ดก อ่าแต่ละอันนี่ก็รสชาติต่างกันจ้า อ้าวคลิปบักม่วงก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะบ่ดกปีนี่จ้ะว่าลั่น